เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ NETA V ชุดโช๊ค Profender Drift นะครับ ผมไบกอนแกสซี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเจ้า Profender Drift ตัวนี้คือเขาจะล็อกในเรื่องความนิ่มแข็งมาเลยมันจะไม่มีปรับนิ่มแข็งนะครับแต่ในส่วนเรื่องความสูงต่ำเนี่ยด้านหน้าเนี่ยสามารถปรับได้โดยการบีบสปริงสไลด์กระบอกนะครับ
And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ออกไปขับ test ดูนะครับในช่วงความเร็วสูงสุดประมาณ 120 125 รถเนี่ยเก็บอาการเก็บทรงดีกว่าเดิมนะครับก็คือซับแรงกระแทกดีกว่าเดิมแรงกระแทกเนี่ยจะไม่ขึ้นถึงพวงมาลัยนะครับแล้วก็เวลาหักโค้งนะครับหรือว่าซิกแซกไปมาเนี่ยนะครับรถจะไม่มีอาการโคลงเรียกได้ว่าโคลงน้อยลงนะครับก็เอาไปใช้งานจริงซับแรงกระแทกดีกว่าเดิมลดอาการโคลงเคลงของตัวรถนะครับเวลาขับเร็วๆเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาลมแรงๆมาปะทะข้างรถเนี่ยจะรู้สึกว่ารถมันจะไม่ปลิวนะครับรถมันจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Profender Drift NETA V นะครับที่ gazzy 4x4 นะครับท่านใดสนใจนะครับแต่งรถอัปเกรดช่วงล่างนะครับก็เข้ามาที่เราได้มาปรึกษามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับก็ gazzy 4x4 ผมไบกอนแกสซี่ลาไปก่อนขอบคุณครับ
What you gonna be?